สวัสดีครับ ผมศักดาเนื้ออ่อนนะครับ ก็เป็นผู้สอนและเป็นผู้แนะนำการขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay และ amazon.com เนาะก็วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับ อยากจะมาแนะนำ พี่น้องทุกท่านเลย ตอนนี้เราได้เริ่มต้นปีเนาะของปี 2021 เนี่ยมาวันที่ 8 แล้วนะครับณวันที่ผมอัดคลิปนี้ก็วันที่ 8 แล้ว เนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอต้นปีปั๊บก็จะมีไฟอยู่ครั้งหนึ่ง เนาะ คือปีใหม่แล้วนะครับ อยากจะตั้งเป้าทำนู่นทำนี่ เนาะไฟในการตั้งเป้าเนี่ย ค่อนข้างแรงมากสำหรับต้นปี แต่พอไปสักพักนึงนะครับ ไฟตรงนั้นมันหายไป เนาะมันหายไป คนที่เคยตั้งเป้าหมายว่าจะทำงานหาเงินให้มากๆเนี่ยเนาะพอสักพักนึงก็ เริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะใครเป็นแบบนั้นบ้างนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการตั้งเป้าหมายแบบง่ายๆนะครับ 3 วิธีที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปใช้ นะครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า 3 วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ผมใช้เอง ไม่ได้อ้างอิงจากใครนะ อ้างอิงจากตัวเองนะครับ ประสบการณ์ตรงนี้ก็คือเกิดจากการที่เราทำงาน ทุกวัน แล้วก็ เราเนี่ยหาความรู้อ่านหนังสือเพิ่มเติม เพื่อให้การทำงานของเรา มันผ่านไปด้วยดี เนาะวันนี้จะบอกทุกคนนะครับว่าวิธีการตั้งเป้าหมายแบบ ง่ายๆ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ ถ้าทุกคนทำจริงสำหรับตัวผมเลยนะครับ ผมก็จะตั้งเป้าหมายกับชีวิตผมเนี่ยไม่ใช่ทุกปี แต่ทุกวัน เช้ามาตั้งเป้าหมาย แบบนี้ทุกวัน เนาะมีเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะกลาง แล้วก็เป้าหมาย ระยะยาว เนาะสำหรับผม จะใช้วิธีการตั้งเป้าหมายแบบนี้ทุกวัน แล้วก็ลงมือทำงานอย่างมีความสุขทุกวันเหมือนกันเนาะ วันนี้อยากจะแนะนำนะครับ อย่างแรกเลย เนาะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงาน การทำออนไลน์ เนาะการเป็นยูทูบเบอร์การเป็น TikToker การเป็น Facebooker หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำงานอยู่ เราอยากประสบความสำเร็จทั้งปีและตลอดไปเนี่ย เราจะต้องมี 3 วิธีนี้นะครับ อันแรกเลยที่ผมให้ก็คือการตั้งเป้าหมาย เนาะคุณจะต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับ ในแต่ละวันของคุณว่า คุณเนี่ยจะทำอะไรบ้าง นะครับ เนาะคุณต้องมีเป้าหมายก่อน เป้าหมายหลักของคุณคืออะไร เช่นวันนี้อย่างตัวผมเลยนะครับ ก็เป็นคนขายออนไลน์ เนาะเป็นคนขายออนไลน์ เพราะนั้นเป้าหมายของผมก็คือการขายสินค้าออนไลน์ ในแต่ละวัน นะครับ ในแต่ละวัน เป้าหมายที่ผมวางไว้ก็คือ วันนี้ต้องการขายสินค้า ได้เท่าไหร่ นะครับ ต้องการขายสินค้าได้เท่าไหร่นี่คือเป้าหมายระยะ สั้น นะครับ เนาะเอาวันนี้ก่อนว่าต้องการ เงินเท่าไหร่ ในการขายสินค้าได้เท่าไหร่ เนาะ แล้วพอเราตั้งเป้าหมายในการขายสินค้าตามที่เรากำหนดได้แล้วในวันนี้นะครับ ระยะกลาง นะครับระยะกลาง อีก3เดือน เราต้องการขายสินค้า ได้เงินมากเท่าไหร่ นะครับอีก3เดือนนะเราต้องการขายสินค้า ได้มากเท่าไหร่ เนาะ แล้วก็ระยะยาว นะครับภายใน1ปีเราต้องการเงิน ในการขายสินค้าออนไลน์เท่าไหร่ นะคุณต้องมีเป้าหมายแบบนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่ทำงานแบบโลเลมาก เนาะเพราะขาดเป้าหมายขาดเป้าที่เราจะเดินไปให้ถึง เนาะขาดเป้าที่เราจะเดินไปให้ถึงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าผมต้องการขายสินค้าเนี่ยเนาะให้ได้วันละ กำไรนะครับ 1,000 บาท 1,000 บาท เพราะฉะนั้นวิธีการของผมก็คือผมจะ ไลฟ์สดขายของ ถ้ารอบแรกนะครับผมได้เพียง300 บาท นั่นหมายความว่าผมต้องเพิ่มรอบนะฮะ ผมก็จะเพิ่มรอบการไลฟ์สด จนกว่าจะครบเงิน 1,000 บาท นะครับนี่คือการตั้งเป้าหมายของแต่ละวันของผมนะครับ เนาะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายในแต่ละวันได้เนี่ยนะครับเป้าหมายระยะกลางและระยะยาวก็จะตามมา เพราะเราได้ลงมือทำทุกวันนะครับแล้วเราก็เพิ่มเป้าหมายของเราไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นในปี 2021 เนี่ยทุกคนจะต้องมีเป้าหมายก่อน ว่าจะทำอะไรถ้าคุณทำงานประจำคุณก็ต้องตั้งเป้าหมายของคุณเลยว่า คุณจะทำงานประจำของคุณเนี่ยเนาะ ให้ถึงเท่าไหร่ เนาะ อีกกี่ปีเราจะขึ้นตำแหน่งที่เท่าไหร่คุณต้องมีการกำหนดเป้าหมายแบบนี้นะครับ นะเราถึงจะประสบความสำเร็จได้ ในหนึ่งวันของผมนะครับเช้ามาผมก็จะตั้งเป้าเลยแบบนี้นะครับผมเป็นคนขายออนไลน์เนาะ แล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าหมายแล้วนะครับสิ่งที่จะทำให้คุณเป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จ เนาะก็คือวิธีการคืออะไรครับคือการวางแผน เนาะเพื่อจะให้การทำงานของคุณเนี่ยสอดคล้องแล้วก็ ราบเรียบทั้งวัน เนาะราบเรียบทั้งวันเพราะฉะนั้นนะครับเรามีเป้าหมายแล้ว เนาะ เราก็ต้อง ลงมือทำ เนาะวางแผนงานนะครับวางแผนงานอย่างผมก็รู้แล้วว่าวันนี้จะขายสินค้า นะให้ได้เงิน ตามที่เป้าหมายผมอยากให้ทุกคนมีแผนงาน มีการกำหนดเวลาว่า1วันคุณต้องทำอะไรบ้าง นะครับทั้งชีวิตการงานและชีวิตส่วนตัว เนาะอย่างผมก็วางแผนเลยนะครับในแต่ละวันนะ ช่วง6โมงเช้าถึง7โมงเช้านะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมออกไปใส่บาตรทำบุญ เนาะหลังจากนั้นมานะครับผมก็จะใช้เวลาในการ ดูแลตัวเองอาบน้ำทานข้าว เนาะอาบน้ำทานข้าวแต่งตัว ดูแลผิวพรรณ เนาะดูแลจิตใจให้สดชื่นนะครับ8โมงครึ่งเริ่ม ทำงานนะครับ8โมงครึ่งเริ่มทำอะไรบ้าง8โมงครึ่งเนี่ยผมก็จะเปิดคอมพิวเตอร์ นะครับเช็คร้านค้าของผมไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Lazada Shopee วันนี้ มีใครทัก มีลูกค้า ถามเกี่ยวกับสินค้าหรือถามเกี่ยวกับราคาสินค้าหรือถามเกี่ยวกับการจัดส่งสินค้า อันดับแรกผมเปิดมานะครับในร้านของผมผมก็จะ เช็คข้อความของลูกค้าก่อน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง เนาะ การรักษาลูกค้าให้อยู่กับเรานานๆนะครับเราจะต้องตอบแชทเร็ว ตอบแชทไวแล้วคำถามคำตอบต้องชัดเจน นะครับ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรักเราแล้วก็มั่นใจในตัวสินค้าเรา เนาะเขาก็ตัดสินใจซื้อสินค้าเราแบบง่ายๆ เพราะนั้นผมใช้เวลาในการตอบลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยนะครับ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่ง นะเพราะบางคนเนี่ยถามไปแล้วตอบไปแล้วเขาก็ แชทกลับมา เนาะตอบคำถามถามคำถามเราเพิ่มเติม เนาะ ต่อมานะครับ9โมงถึง10โมงเนี่ยนะครับผมก็จะเช็คออเดอร์ว่าวันนี้ได้กี่ออเดอร์ เนาะได้กี่ออเดอร์นะครับแล้วก็ทำการ print label แยกสินค้านะครับตาม label ที่เราได้ปริ้นมา เนาะนี่คือการทำงานแบบง่ายๆเพราะอะไรครับเพราะคุณจะได้ไม่ต้องสับสน นะว่าออเดอร์ไหนของใครของใครปริ้นทีเดียวแล้วก็เรียงสินค้าตามรายชื่อลูกค้าเป็นสัดส่วน เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเริ่มแพ็คสินค้านะครับ เริ่มแพ็คสินค้าให้เรียบร้อย เนาะ 11:30 นนะครับผมก็จะออกไปส่งของให้ลูกค้า เนาะอาจจะไปเคอรี่แล้วแต่ลูกค้าเลือกมานะครับไปเคอรี่ไป J&T ไปไปรษณีย์ไทยนี่คือการทำงานนะครับเห็นไหมหมดไปครึ่งวันแล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลาในการเดินทางนะครับ ไปส่งของเนี่ยเนาะก็อยู่ประมาณสัก2ชั่วโมงนิดๆนะก็จะได้กลับมา กลับมาทำอะไรต่อครับก็กลับมาเนี่ยก็จะมาตอบ แชทลูกค้าก่อนเนาะว่าเราได้ส่งทำการส่งสินค้า ให้คุณแล้วนะโปรดเช็คหมายเลข tracking นี้อะไรเนี่ยนะครับก็ให้เรียบร้อยทุกออเดอร์นะครับเสร็จแล้วผมก็จะมาเช็ครายการสินค้าในร้านนะครับ ว่าสินค้าไหนไม่เคยขายได้เลย เนาะเราต้องแก้ไขอะไรบ้างเช่นแก้ไขชื่อสินค้าแก้ไขรายละเอียดสินค้าแก้ไขรูปภาพ เพื่อให้ ร้านค้าของเรามีคุณภาพ นะครับลูกค้าเข้ามาก็สั่งซื้อได้ง่ายไม่สับสนนะครับ เนาะก็ใช้เวลาตรงนี้นานหน่อยนะครับนานหน่อยรวมถึงการลงสินค้าด้วย นะครับการลงสินค้าด้วย ก็นี่เลยนะครับต่อมานะครับถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็ใช้ อ่านหนังสือประมาณอย่างน้อยนะครับครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง ช่วงเย็นนะครับช่วง6โมงเย็นจนถึง ทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็ใช้เวลาในการออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับกลับมาเนี่ยก็จะอาบน้ำ วันไหนถ้ามีไลฟ์สดพบปะกับแฟนเพจก็จะไลฟ์สดนะครับแต่หลักๆเลยสิ่งที่ผมทำทุกวันก็คือการไลฟ์สด ขายสินค้านั่นเองนะครับเนาะทุกคนรู้ไหมว่าผมไลฟ์สดขายสินค้าใน Shopee และ Lazada ใน Facebook ด้วยนะ เนาะทุกคนจะเห็นผมว่าเป็นโค้ชเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไลฟ์สดขายของด้วย ก็ผมจะใช้เวลาในการไลฟ์สดขายของเนี่ยนะครับ1ชั่วโมง ผัดกันไปนะครับวันนี้ไลฟ์สดใน Shopee วันพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์สดใน Lazada วันต่อไปก็จะไลฟ์สดที่ Facebook แบบนี้นะครับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแบบนี้ เนาะทุกวันการไลฟ์สดมันเป็นการพบปะลูกค้าเป็นการได้คุยกับลูกค้า เนาะเราไม่ได้ตะบี้ตะบันหรือว่าเราไม่ได้แบบ hardcore ขายอย่างเดียว เรามีการคุยพบปะลูกค้าแจกโค้ดหรือว่าให้โปรโมชั่นบอกร้านเราว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างในช่วงนี้ ก็จะสร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าได้มากขึ้น นี่คือวิธีการที่ ง่ายที่สุดในการขายในยุคนี้เลย เนาะก็ใช้เวลานะครับ2ทุ่มถึง3ทุ่ม หลังจากนั้นก็จะเริ่มนะครับทำคลิปวิดีโอแบบนี้ที่ผมทำนะครับ นะเช้าก็ มาจะตัดต่อวิดีโอ เนาะการตัดต่อวิดีโอเนี่ยหลังๆมาผมก็ไม่ได้ทำเองนะครับก็จะจ้างให้เขาทำให้ เนาะนี่คือ วิธีการทำงานของผมนะครับ5ทุ่มก็เริ่มที่จะ สวดมนต์แล้วก็นอนพักผ่อน เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครบอกไม่มีเวลาเนี่ยลองจัดการเวลาให้ดีนะครับ และคุณจะทำงานทั้งวันอย่างมีความสุขงานคุณก็สำเร็จชีวิตคุณก็มีความสุขเงินทองคุณก็ได้ เนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นมีเป้าหมาย ต้องลงมือทำวางแผน เพราะฉะนั้นผมจะเขียนแผนงานไว้ที่ ไฟล์ Excel ผมเลยว่าแต่ละวันผมต้องทำอะไรบ้าง หรือไม่ก็ปริ้นออกมาแปะ นะครับที่โต๊ะทำงานเลยว่า 1 วันทำอะไร อยากให้ทุกคนทำได้แบบนี้นะ แล้วทุกคนจะมีความสุขในการทำงาน เนาะทั้งวัน ต่อมานะครับคุณมีเป้าหมาย คุณวางแผนลงมือทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาสิ่งนี้สำคัญมาก ก็คือความเชื่อ นะครับ คุณต้องเชื่อนะครับว่าคุณเนี่ย สิ่งที่คุณลงมือทำมันต้องสำเร็จใน สักหนึ่งวันแน่ๆเนาะทำไมผมต้องมีแผนระยะ เป้าระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาว เพราะว่าถ้าเกิดว่า วันนี้เราพูดว่าเราอยากได้เงิน5ล้านบาท ทำได้ไหมครับ มันไม่มีทางทำได้แน่นอน เพราะนั้นเรา จะต้องวางแผนนะครับว่าทำยังไงให้ไปถึงเงิน5ล้านบาทให้ได้ เนาะผมก็จะวางแผนมีความเชื่อเลยว่า วันนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ 1,000 บาท เนาะพรุ่งนี้เราต้องได้ 2,000 บาท วันต่อไปเราต้องได้ 3,000 บาท วันละ 3,000 บาท คุณต้องมีความเชื่อแบบนี้นะครับทำได้ไม่ได้ต้องเชื่อไว้ก่อนว่ามันเป็นไปได้ เนาะ แล้วก็วางแผนเลยว่าอีก5ปี เนาะอีก10ปีต้องมีเงินเก็บ5ล้าน10ล้าน มันต้องแบบนี้นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครเขียนเป้าหมายตัวเองเลยว่าจะต้องมีเงิน5ล้าน เนาะแต่คุณไม่ลงมือทำอะไรเลย เนาะ มันก็ไม่สำเร็จเหมือนที่ผมพูดไปตอนต้นว่า เราบอกว่าเราอยากจะมีเงินทองมากมายในปีนี้ขอให้ร่ำรวย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราไม่ลงมือทำไม่มีเป้าหมายไม่มีการวางแผนมันก็สำเร็จยาก เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเชื่อในตัวของเราก่อนว่าเราสามารถทำได้ เนาะเชื่อว่าวันนี้เราหาเงิน 1,000 บาทได้ เชื่อว่าอีก5ปีเรามีเงินเก็บ5ล้านบาทได้เชื่อว่าอีก10ปีเรามีเงินเก็บ10ล้านบาทได้ เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญของคุณที่คุณจะต้องเริ่มต้นทำเริ่มต้นตั้งเป้าหมาย เริ่มต้นวางแผนแล้วก็ลงมือทำ อีก5ปีคุณมีให้เงิน5ล้านแน่นอน เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน เนาะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ในการวางแผนทั้งชีวิตการทำงานชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัว เนาะ แบ่งปันเวลานะครับให้ลงตัว แล้วชีวิตคุณก็จะมีความสุข ทำงานอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่างราบรื่นในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นวันนี้ 3 เป้าหมายนี้นะครับ อยากให้ทุกคนลงมือทำอย่างจริงจัง แล้วคุณจะสำเร็จแน่นอนเนาะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ คุณก็จะได้รับความรู้ทั้งการขายสินค้าออนไลน์ และ mindset ดีๆ แนวคิดวิธีคิดดีๆ แบบนี้ ทุกวัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวดีๆ ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ